ทีนะ ขาที่มันโก่งๆอ่ะต้องกดอย่างนี้นะ กดอย่างนี้ กดอย่างนี้ป้าเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ดันคู่เลย กดตรงนี้ก่อนดันตรงนี้ มันตัว L เลยนะ มันเกออกเนาะ นี่ นี่มันไปกดจาก ITB เนี่ย กับไอ้ hamstring ตรง biceps ไอ biceps femoris โอ้โหแข็งปักเลยนะ แล้วก็กดอย่างนี้ เนี่ย โอ้โหลั่นเลยนะเนี่ย นี่ เนี่ยจนกว่ามันจะตรงเนี่ยดึงเส้นไปด้วย ดึงเนี่ยออกไป ท่านี้ดีชอบท่านี้มาก เนี่ยจนกว่ามันจะดึงเส้นตรง เนี่ยกดไปกดมาเริ่มจะตรงแล้วเส้นตรงนี้จะลั่นเลยนะเนี่ย นะเน้นที่ hamstring เนี่ย biceps เนี่ย อันนี้ก็กลับมาเดิม อย่างนี้นะ กดโยก กด คือโก่งออกนอกนะ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ สองท่าเห็นอย่างนี้ เนี่ยท่านี้จะดี มันดีขึ้นได้ เนี่ยคลายละ ไม่ต้องไปใช้มือกด ใช้การยืดร่วมกับการกด ดีมาก ต้องกลับไปกลับมานี่แหละค้าง เห็นไหม นะลองดูดีมาก
อืม
ก็ลองทำดูได้ใช้ได้